สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ ครับแป๊บเดียวครับ พอเหลียวจะใกล้จะจบแล้วครับผมกับงานชั่วโมงของพวกเราครับเนาะ บอกว่าจะประมาณสัก 4 ชั่วโมง เจ้าเหลียวจัด 2 ชั่วโมงก็จบครับ พวกเราไม่ทำเล่นทำหัวครับเนาะ เราเอาจริงเอาจังครับผม นี่ฮะฝากฝีมือฝากเรื่องของผลงานไว้กับบ้านเราเองครับ ตรงนี้เป็นบ้านโนนแดงครับ บ้านของผมเอง บ้านเกิดของผมเองครับเนาะ เราทำงานให้กับญาติๆเราครับเนาะ แต่เราก็ต้องสร้างชื่อไว้ตรงนี้ด้วยครับผมว่าพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ พวกเราสามารถที่จะขุดโคกหนองนาครับ หรือว่าระดับปรมาจารย์ครับโคกหนองนาโมเดล ระดับฝีมือของเจ้าเหลียวบุรีรัมย์แล้วก็ทีมงานของพวกเรา ถือว่ามืออาชีพมากๆครับเจ้าเหลียว เคลียร์แป๊บเดียวครับผม เกือบจบแล้ว นี่ฮะ สวยงามถือว่าใช้ได้เลยครับผม นี่ฮะฝีมือของเหลียวครับผมทำแป๊บเดียวครับนึกว่าจะให้เสร็จเย็นครับบ่ายๆก็จบแล้วครับนี่ วันนี้พวกเราช่วงนี้พวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ หากินงานนอกงาน ไม่ได้กินงานหลวงครับกินงานราษฎรนี่นะครับกินงานชาวบ้านพวกเราทำงานชั่วโมงครับช่วงนี้เนาะขุดดินใส่ดงใส่ดำเราเอาหมดครับ เราไม่เลือกครับผมเนาะขอแต่มีงานทำทำหมดครับ ตรงไหนได้เราก็เอาเนาะงานอะไรเราก็ทำพวกเราก็มีหน้างานอีกมากมายที่เราอยู่ครับผมเนาะเรื่องของงานโคกหนองนาเราก็มีค้างคาเรื่องของการขุดหนองห้วยหนองคลองบึงเราก็มีครับ เรามีงานขุดหนองอยู่2ที่ครับผมของตำบลงานอบตครับเนาะงานจังหวัดเราก็รับไว้แล้วครับผมเป็นงานขุดหนองขนาดใหญ่ครับของจังหวัดบุรีรัมย์ครับเราก็รับไว้แล้วเนาะตามสัญญาเรียบร้อยครับแต่ว่ารอระยะเวลาที่จะไปขุดครับช่วงนี้ก็เอางานนี้ไปก่อนครับผมงานที่รีบเร่งงานที่อยู่ใกล้มือก็เราก็จัดการบริหารไปก่อนจัดการงานไปก่อนครับผมกับงานทอยดินงานถมดินครับงานชั่วโมงเรารับหมดครับนี่ฮะช่วงนี้งานโคกหนองนาพวกเราก็จะสต็อปไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราทำงานตัวที่เป็นงานที่สามารถได้เงินเร็วได้เงินคล่องครับเพราะเราทำงานของหลวงเนาะเงินก็จะช้านิดนึงครับถ้าเป็นโคกหนองนาของหน่วยงานหรือชาวบ้านที่เราเลือกเองทำเองนะมันจะเงินง่ายครับเนาะคล่องมือครับเบิกก่อนที่ด้วยซ้ำครับเราต้องใช้เงินเนาะเป็นเรื่องปกติครับการทำงานเราใช้จ่ายเรื่องของมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายครับเนาะในการทำงานครับนี่ฮะ ไม่ซ้ำซากจำเจครับทำทุกอย่างครับงานโคกหนองนาก็ทำงานโคกไม่หนองก็ทำครับงานขุดหนองขุดซ่องขุดคลองขุดห้วยเราเอาหมดครับทีมงานพวกเราสามารถทำได้ทุกอย่างครับงานเล็กงานน้อยเอาหมดครับไม่จำกัดว่าจะอยู่กับโคกหนองนาอย่างเดียว ทำอะไรก็ทำเป็นครับ ยิ่งโคกหนองนาพวกเรายิ่งถนัดเลยครับผมเรื่องโคกหนองนาโมเดลพวกเราเป็นทีมงานมืออาชีพครับทีมงาน ที่อยู่ในวงการโคกหนองนาถือว่าเป็นน้องใหม่ก็จริงครับผมแต่พวกเราก็ถือว่าประสบการณ์ด้านการขุดนี่ก็ ผมว่าไม่น้อยนะครับ ขุดมา100 กว่าบ่อครับสำหรับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับหรือว่าเสี่ยสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ วันนี้ผอ.เหลียวก็ จัดการได้อย่างสวยงามแล้วก็รวดเร็วทันใจมากๆครับนี่ฮะ ทำที่โคก ของคุณลุงครับคุณลุงบอกว่า จะทำที่ไว้เลี้ยงสัตว์ครับเลี้ยงปศุสัตว์ครับเลี้ยงวัวของท่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลยครับตรงนี้ฮะ ที่นาท่านสูงก็เลยลอกที่นาครับผมนี่ ขออีกคลิปหนึ่งครับก่อนจะจบตรงนี้ครับผม วันนี้เจอท่านผู้ใหญ่ครับผมปรมาจารย์ด้านโคกหนองนามาแล้ว <laughs> ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับรับงานบ้านนุนแดงแล้วสวัสดีครับท่าน โอ้ ดุยเลิกอย่างหน้าซะหน่อย
ทำยูทูบด้วยป่ะ
ทำครับท่าน
ช่องไหนช่องไหน
ต้องเสี่ยสุรัตน์
อ๋อ
นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับนี่มือหนึ่งของภาคอีสานเรา
สวัสดีครับ
<laughs> สำหรับโคกหนองนาโมเดลครับนี่ครับมืออาชีพมากๆครับผมเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านได้มาได้งานอยู่ฝั่งบ้านเราครับวันนี้ก็ได้แวะมากันด้วยกันข้างกันเนาะ
อยู่ที่
เป็นไงดิงานเยอะไหม
เอ๊ะก็ได้
ผมในงานหลวงคาเต็มเลยผมไม่ได้ทำให้
ที่ไหน
กระสัง
อ๋อ
มันเพิ่งออกมาก่อนเอง5-6 ล้านแต่ว่ามันเหลือยังไม่หมด ไอ้ชุดก่อนยังไม่หมดที่เราขุด
ยังอีกนะ
ยังผมจะโอ้โห
โอ้ยเงือบ
ปี65พี่จะรับไหม
ไม่รับ
คุณก็ว่าจะไม่เอาแล้วครับนี่ไม่ไหวหรอก ไม่รอด
ต้องมีเงื่อนไข
เนาะในการคุยกัน เพราะว่า ถ้าเราอยู่ด้วยเราตายเนาะไม่ได้กินหรอก
เราต้องหมุน
ยิ่งกว่าหมุนอีกเนาะพวกเราทำงาน อันนี้ผมก็พอดีมาบ้านก็เลยนี่ของญาติเขาให้ขุดก็เลยเอ้าช่วยแกก่อน เขาจะย้ายไปห้วยราช อีกคันหนึ่งเราทำอยู่ กระสังกันสูงเนิน
ไอ้รุ่น10กับไอ้นี่ ต่างกันไหม
ความเร็วสู้รุ่น10ไม่ได้หรอก ไอ้ตัวนั้น
ค่าใช้จ่ายนะน้ำมันอะไรมันก็สู้มันไม่ได้เนาะ มันเร็วมันก็ต้องได้งานว่า
ใช่ ได้งานแต่ว่าตอนนี้มัน
ถูกกว่า
ขึ้นอยู่คนขับ
อืมใช่
คนขับฝีมือดีคนขับเล่นเป็นขับเป็น ก็ประหยัด คนก่อนของผมเนี่ยโหเปลืองน้ำมันมากเลย ขับไปเป็นนี่เก่งเยอะนี่นะแต่สีแดงนี่
ตรงนี้ก็เสร็จ
นี่ครับ โคกหนองนาของผู้ใหญ่วุฒิชัยครับว่าจะพรุ่งนี้ครับจะมาถ่าย YouTube ให้ <laughs> นี่ครับยินดีมากๆเลยครับ เสร็จแล้วนี่ก็เมื่อวานผมให้แกแล้วก็ที่เหลือก็ว่าน่าเกลียดเลยขุดชั่วโมงให้แกไป ช่วยแกไปจะได้จบๆอันนี้มาจากบ้านนะ
มาจากสีคิ้ว
ช่วย
หน้างานอยู่สีคิ้ว
โอ้นี่ครับท่านผู้ใหญ่ได้รับงานโคกหนองนาที่สีคิ้ว ภาคอีสานเอาหมดเลย ตรงไหนก็ไป
ตรงไหนก็ไป ก็มีภาคกลางบ้าง
<laughs> อ๋อ ผมไม่ได้ทำท่านผู้ใหญ่ก็จะทำงานหลวงเลยช่วงนี้จบก่อน เพิ่งได้ ไปรับงานในอะไรนะอบตมาเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากครับที่แวะมาเยี่ยมตอนนี้ครับท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยดวงดีเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของ YouTube ชื่อดังแล้วก็เป็นเรื่องของการขุดโคกหนองนาเลยครับนะฮะฝีมือท่านสุดยอดครับปรมาจารย์ด้านนี้นะครับผมเราก็เป็นลูกศิษย์ท่านนี่แหละครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยครับเนาะทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ